ลึก ลึก ฝังสุดดอกเลย ทำไงดีวะ จมเงี้ยงเลยอะ เดี๋ยวขอกลับไปบ้านก่อนนะ ต้องตัดสายก่อนวะ โอ้ตัดสายออกกันนะ ให้อีตัวเนี่ยมันประคองไว้ก่อน สงสัยต้องได้ไปโรงพยาบาลจริงนะเนี่ย ไปให้เขาออกให้มันจมเงี้ยงเลยเดี๋ยวลองไปให้คน ที่บ้านเขาดูให้ก่อนเนาะ เป็นไงล่ะคลิปที่แล้วเหนียวคลิปนี้ไม่เหนียวจ้ะ อย่าหาทำ